สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะจะพาทุกท่านมาดูเหรียญที่ผมรับซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับเหรียญแบบนี้นะครับที่เหมือนกับ FC ของเราเนี่ยได้ขายมาให้กับ Siam Channel นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างชุดนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาดูข้อมูลกันนิดนึงครับในส่วนของเหรียญที่เรารับซื้อนะครับมาดูข้อมูลครับ เหรียญนี้นะครับก็นะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญของ ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับอืมอันนี้ใส่กล่องมาเลยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตแกะให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ นี่ฮะ เหรียญแบบนี้นะครับผมก็รับซื้ออยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครมีแบบนี้นะครับนี่ฮะพลิกหลังกลับมาดูง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่านะครับเหรียญของคุณนะฮะมีรอสออยู่ตรงนี้มีตัวเลขอยู่ตรงนี้เนี่ยจะซื้อแพงกว่า ถ้าเกิดว่าใครเจอนะครับอ่ารอสอหนึ่งสองหกนะครับที่เขียนว่าหนึ่งสองหกเนี่ยผมจะซื้อแพงกว่าเหรียญในส่วนของตัวเลขอื่นนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับหนึ่งสองหก หนึ่งสองศูนย์นะฮะสามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้แบบไม่มีรอสอซื้อไหมก็ซื้อนะครับมีเยอะนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับส่งมาเยอะเลยนะครับมีเหรียญอะไรบ้างเนี่ยให้ดูนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองสี่นะครับตรงนี้เขียนว่า หนึ่งสองห้านะครับหนึ่งสองห้านะครับแล้วเหรียญนี้เขียนว่าอะไรฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเหรียญนี้ไม่มีรอสอเห็นไหมครับนะครับบางเหรียญก็จะไม่มีนะครับรอสอให้เห็นบางเหรียญนี่จะมีนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเรียกว่าหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้เอามาขายได้ก็ระวังของปลอมนิดนึงนะครับถ้าของแท้เนี่ยขอบจะเป็นแบบนี้ขอบเฟืองจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเหรียญขนาดนี้นะครับถ้าบางๆเล็กๆนั้นไม่ใช่นะฮะอาจจะไปโดนของปลอมนะครับก็สังเกตสังการนิดนึงนะครับว่าจุดไหนอะไรยังไงนะครับควรที่จะสังเกตตัวหนังสือจะคมๆนะฮะถ้าของแท้แบบนี้ นะครับก็ส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับต่อที่เหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็เป็นเหรียญห้าบาทอยู่ในชุดนี้ นะครับเหรียญห้าบาทเป็นปีอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ฮะ ใครที่มีเหรียญห้าบาทปีนี้ครับปีนี้อ่ะปีนี้สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยกดเก้ารวมๆมาบอกผมเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนๆครับที่เข้ามาอย่างรวดเร็วครับ สามสี่ พันคนแล้วนะฮะขอกราบขอบพระคุณครับดูให้จบครับแล้วจะขายได้นะครับเดี๋ยวให้ดูครับว่าเหรียญนี้ทำไมขายได้ขออนุญาตนิดนึงแกะออกมา นี่ครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทนะครับแบบนี้เป็นรุ่นเก่านะครับแต่ว่าเป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หลายคนนี่นะครับก็มีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อยู่ในมือมากมายใช่ไหมเพื่อนๆนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยส่งมาเยอะเลยนะครับบอกว่าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนจริงหรือเปล่านะครับคงไม่ใช่เรื่องจริงถ้าเกิดว่าจะมีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแต่ว่าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แบบธรรมดาดูแค่พศนั้นมีการเล่นหาหรือยังถ้าเป็นแผงนะฮะแผงที่นะครับยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับมีเป็นแผงเขาเรียกว่านะครับเหรียญแผงชุดนะครับที่มีฝ้ายหรือว่าด้ายมัดอยู่ผมประเมินราคาให้นะครับถ้าเป็นแผงปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ แต่ถ้าไม่มีแบบแผงแบบแบบที่เหรียญเดียวๆอย่างเงี้ยนะครับแบบไหนขายได้เพราะนั้นนะครับเพื่อนๆถ้าท่านเจอแบบนี้นะครับถ้าท่านเจอแบบนี้เหมือนของ เอฟ ซี ทางบ้านส่งมานะครับเห็นไหมครับถ้าแบบนี้นี่ขายได้นะเพื่อนๆนะรับซื้อเลยนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆคมๆเนี่ยสูงถึง สองพัน นะฮะนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ฮะคือหน้ากับหลังเนี่ยได้หันขึ้นไปทางเดียวกันเห็นไหมครับเหรียญนี้จะมีความพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยตั้งใจดูคลิป เอฟ ซี ตั้งใจดูคลิปเขาเลยเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเหรียญแบบไหนมีราคาในการเล่นหาปีสี่สี่ถ้าหมุนแล้วหน้ากับหลังหันไปทางเดียวกันแบบนี้ขายได้เลยแต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมาเป็นแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ที่ส่งมาเพื่อนๆส่งแบบนี้มาคือหัวกลับแบบนี้หัวกลับนี่อย่างที่บอกนะครับถ้าดูแค่พศเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีแบบเป็นชุดเนี่ยนะครับอยู่ในแผงเลยอยู่ในกระดาษมีอะไรครบเซตไม่ได้มีแค่เหรียญห้านะครับมีเหรียญบาทเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับครบชุดนี่นะฮะผมซื้อแพงนะครับปีสี่สี่นะปีสี่สี่ซื้อแพงนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแบบเป็นแผงนะครับก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับยินดีรับซื้อนะครับต่อที่เหรียญอะไรอีกครับเหรียญอะไรอีกเหรียญห้าบาทเช่นกัน เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะดูก่อนใช้นะครับเพื่อนๆเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ไม่ต้องเป็นพระเศียรตรงพระเศียรกลับอะไรนะครับไม่ต้องเป็นแว่นตาแตกนะครับไม่ต้องเป็นอะไรมากมายผมไม่ซีเรียสนะฮะผมไม่ซีเรียสผมไม่ไม่จำเป็นว่าจะหัวตรงหัวไม่ตรงนะฮะเหรียญนี้แค่นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับอ่าเหรียญของคุณเนี่ยมีเลขสี่กับเลขศูนย์อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับคือสองพันห้าร้อยสี่สิบนี่นะครับผมซื้อให้เลยนะครับถ้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับเหรียญของคุณนะครับผมซื้อให้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีอะไรพิเศษมากมายนะครับในส่วนของเหรียญห้าเหรียญนี้สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับรับซื้อเลยทันทีนะครับต่อที่เหรียญอีกเหรียญนะครับอีกเหรียญก็นะครับนี่ฮะ คือเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ส่งมาประเมินราคานะครับนี่นี่เป็นเหรียญเรียกว่าเหรียญช้างสามเสียนนะครับหนึ่งบาทนะครับด้านหน้าเป็นในหลวงแบบนี้นะครับมหาวชิราวุธนะครับสยามินแบบนี้ นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญแบบนี้นะครับก็ดูขอบดูอะไรให้ดีๆก่อนแล้วกันเพราะว่ามีการปลอมแปลงด้วยนะครับมีของไม่แท้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าก็นะครับเมื่อครั้งที่เหรียญนี้นะครับเป็นที่ต้องการมากๆนั้นก็นะครับมีคนนะครับก็ทำออกมาเพื่อที่จะนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าตามแผงลอยต่างๆเนี่ยขายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าเหรียญแท้จะเป็นแบบนี้ขอบเฟืองเป็นแบบนี้นะครับดูให้ดีเหรียญนี้นะครับก็ซื้อต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับจำตรงนี้นะจำตรงนี้นะครับที่เป็นพศนี้นะครับถ้าใครมีรุ่นนี้ในมือนะจำพศให้ดีถ้าเขียนว่าสองสี่หกหนึ่งผมซื้อแพงนะครับแล้วก็สองสี่ห้าหกนะครับพร้อมกับสองสี่ห้าเจ็ดนะครับสามพศนะครับหกหนึ่งนะครับห้าเจ็ดห้าหกนะครับซื้อแพงกว่าปกติซื้อสูงสุดนั้นอยู่ที่สองสี่ สี่หกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จำตรงนี้ให้ดีถ้ามีก็ส่งมาขายได้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ให้ในคลิปนะครับท้ายๆคลิปนะครับเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับมหาวชิราวุธนี่นะฮะสยามินแบบนี้นะครับขายได้เลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมเพื่อนๆพอดูคลิปเนี่ยเขาเข้าใจว่าเหรียญแบบไหนมีราคาแบบนี้ อ่ะมาแบบนี้ครับเพื่อนๆครับเหรียญแบบนี้นี่นะครับหลายคนนะครับก็ไม่เข้าใจว่ามีราคาแพง นะครับเพราะว่าส่งไปหลายที่หรือส่งมาหาผมนี่นะครับก็ไม่ได้ประเมินราคาให้นะครับประเมินราคาไปก็ประมาณห้าบาทสิบบาทนะครับประมาณสิบบาทสิบห้าบาทขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญเพื่อนๆเลยเข้าใจว่าเหรียญแบบนี้ทำไมราคาต่ำแล้วบางบางครั้งเราไปเจอข้อมูลต่างๆทำไมมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีนะครับเหรียญห้าบาทนะครับแบบนี้นะครับห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับพระชนวายุห้าสิบพรรษาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะแบบนี้เหรียญจะมีอยู่สองบล็อกนะครับเพื่อนๆสังเกตดู สังเกตดูนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าบล็อกไหนมีราคาสูงนะครับท่านสังเกตดูตัวหนังสือ บล็อกนี้นะครับตัวหนังสือจะใหญ่ๆเห็นไหมครับหนาๆเห็นไหมฮะแต่บล็อกนี้จะเป็นตัวหนังสือเล็กๆเห็นไหมครับจะมีความต่างอยู่นะครับเพื่อนๆคนละบล็อกกัน เห็นไหมครับตัวหนังสือเล็กๆฮะเรียวๆบางๆแบบนี้เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นหนาๆนะครับแล้วจุดต่างกันจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูตัวหนังสือแล้วยังดูไม่ออกเลยครับอาจารย์ว่างั้นมีจุดที่ดูง่ายกว่านี้ไหมนะครับช่วยแนะนำหน่อยว่างั้นงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันให้ท่านดูด้านหน้านะครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะ ด้านหน้าเหรียญนี้นะครับที่เป็นตัวหนังสือบางจะเขียนว่าประเทศไทยนะครับแล้วก็เขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าเหรียญหนาตัวหนังสือหนาเขียนว่าอะไรเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับเพื่อน นี่ครับจะมีความต่างกันอยู่นะครับเป็นสองบล็อกเหรียญตัวหนังสือหนาเนี่ยจะเขียนคำว่าสยามินแล้วก็เขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าแต่เหรียญตัวหนังสือบางเนี่ยประเทศไทยรัชกาลที่เก้า สองเหรียญนี้ผมให้เพื่อนๆถ่ายสิครับเหรียญไหนหายากและมีราคาแพงครับลองถ่ายดูสิครับโอ้โหหลายคนนี้ก็ตอบถูกเข้ามาขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับนะครับเข้ามาเยอะเลยเป็นหมื่นแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับถ้าสมมติว่านะครับ ท่านไปเจอคำว่าสยามินเนี่ย จะแพงกว่านะครับเพื่อนๆนี่คือเฉลยให้เลยเขียนคำว่าสยามินรัชกาลที่เก้านะครับจะแพงกว่าเหรียญนี้เหรียญนี้ราคายังไม่สูงนะครับคำว่าประเทศไทยผลิตเยอะแต่เหรียญนี้ผลิตออกมาเพียงแค่ สี่หมื่น เหรียญเท่านั้นเองถือว่าไม่เยอะนะครับคำว่าสยามินนี่นะฮะนะครับสังเกตดูนะครับหน้ากับหลังนี่จะต่างกันเลยเห็นไหมครับความต่างมีให้เห็นเลยแต่ว่านะครับในส่วนของด้านหลังจะต่างตรงที่เป็นตัวหนังสือแต่ด้านหน้าจะต่างอยู่สองจุดก็คือคำว่าสยามินนะครับและก็นะครับในเรื่องของพระบรมรูปนะครับเห็นไหมครับฝั่งขวาจะดูเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยจะดูหนุ่มกว่านะครับตรงนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะมีอายุอายุกว่านะครับเขาเลยเรียกว่านะครับหน้าแก่นะครับแล้วก็หน้าหนุ่มนั่นเองครับในส่วนของเหรียญที่เป็นห้าบาทนะครับนี่คือข้อมูลนะครับที่เรามาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆชุดนี้ผมซื้อมาในราคา หมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพนี้เลยนะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆปีปีสี่สิบเนี่ยนะครับก็อาจจะได้สูงถึงนะครับ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะครับถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับอยากจะส่งมาประเมินราคาครับขอบอกช่องทางติดต่อให้เพื่อนๆเลยครับ นี่คือช่องทางติดต่อของเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางครับนะครับมี คิว อาร์ Code ให้ยิงมี ไอ ดี ให้สามราย ไอ ดี นะครับแอดแล้วก็ส่งภาพมาประเมินราคาได้เลยถ้าของท่านตรงสเปคไม่ต้องกังวลใจเราประเมินกลับทันทีหน้าที่อ่านข้อความครับแต่ถ้าของท่านไม่ใช่สิ่งที่รับซื้อให้ขออนุญาตนะครับอ่านให้เพื่อนๆอย่างเดียวเท่านั้นนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกเพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารการรับซื้อจาก Siam Channel นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ